Billie Eilish Hit Me Hard and Soft อัลบั้ม Hit Me Hard and Soft ของ Billie Eilish คือการกลับมาของเธอในรูปแบบที่น่าสนใจครับ Billie Eilish ได้ร้อยเรียงบทเพลงทั้ง 10 แทร็กในอัลบั้มนะครับให้ฟังตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้เข้าใจความหมายที่เธออยากจะสื่อและอารมณ์อันแสนจะลึกซึ้งครับผลงานเพลงถ่ายทอดผ่านดนตรีที่มีเอกลักษณ์นะครับผสมทั้งความมืดมนและแสงสว่างที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวครับมีการทดลองการผสมเสียงระหว่างป๊อปอิเล็กทรอนิกส์ industrial ไปจนถึง dark pop ครับทำให้แต่ละบทเพลงมีความหลากหลายฟังแล้วรู้สึกท้าทายแล้วก็เต็มไปด้วยพลังครับนั่นจึงทำให้ Hit Me Hard and Soft ของ Billie Eilish กลายเป็นผลงานเพลงที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อนทางอารมณ์ครับ
And I don't know what I'm crying.
นอกจากนั้นแล้วนะครับในอัลบั้มนี้ยังมีเพลงฮิตที่เรียกได้ว่าฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองครับอย่าง Birds of the Feather หนึ่งในผลงานเพลงที่แฟนเพลงบางส่วนมองว่าเป็น sound ที่แปลกใหม่ของ Billie Eilish ครับแต่ก็เป็นผลงานเพลงที่ทั้งเพราะแล้วก็เนื้อหาติดหูคนทั่วโลกครับโดยอัลบั้ม Hit Me Hard and Soft ของ Billie Eilish แม้ว่าจะไม่ได้เปิดตัวเดบิวต์เป็นอันดับหนึ่งใน Billboard 200 ในสัปดาห์แรกนะครับแต่ก็เปิดตัวด้วยยอดขายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Billie Eilish และทั้ง 10 บทเพลงในอัลบั้มก็พาเหรดกันไปติดชาร์ต Billboard Hot 100 กันอย่างครบถ้วนครับนั่นจึงทำให้เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่เรียกว่ากลายเป็นตัวเต็งรางวัล Grammy Award สาขา Album of the Year ไปโดยปริยายครับดังนั้นไม่น่าแปลกใจเลยครับที่ Billie Eilish จึงถูกยกให้เป็น Voice of Generation Z คนสำคัญแบบนี้ครับ
You would.